สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MYRO Gaming นะครับวันนี้นะครับนัทก็จะมีคลิปนะครับมาอธิบายนะครับว่า Echo อันไหนนะครับที่เรียกได้ว่าดีสำหรับตัวละครเรานะครับอ่ะเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ Echo นะครับหลายๆคนน่าจะทราบอยู่แล้วว่าเราควรที่จะต้องโฟกัสไปที่ crit rate crit damage ถูกต้องไหมครับและ crit rate crit damage เนี่ยควรจะไปลงตรง Echo อันไหนส่วนไหนนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับสำหรับ Echo crit rate กับ crit damage ที่ควรจะลงนะครับควรที่จะเป็น Echo ระดับ 4 ดาว ก็คือระดับบอสใหญ่ๆ นั่นเองก็คือเป็นระดับบอส Overlord แล้วก็ระดับบอส Calamity นั่นเองนะครับ เพราะว่าบอสพวกนี้มันจะให้ค่า stat ที่สูงนั่นเองนะครับ ยิ่ง cost เพื่อนๆเยอะนะเนี่ย cost 4ดาว cost 3ดาว cost 1ดาวนะครับ ยิ่ง cost เยอะนะครับ stat ที่ได้มันก็จะยิ่งเยอะตามไปนั่นเองนะครับ และคำถามต่อมาก็คืออ่ะแล้วถ้าเป็นพวก Electro Damage ก็คือพวก damage ตามธาตุควรจะเป็น cost เท่าไหร่ ควรจะเป็น cost 3ครับ เพราะว่า <coughs> cost 3เนี่ยมันจะทำให้ damage ของตัวละครหลักของเพื่อนๆเนี่ย ตีได้แรงยิ่งขึ้นนะครับนั่นเองก็คือจะเป็นพวก Electro Damage นะครับ อันเนี้ยที่จริงควรที่จะเป็น Electro Damage แต่นัดอะยังหาสีทองไม่ได้นะครับอ่ะอันนี้สามารถที่จะไปได้นะ และทิปอีกอย่างหนึ่งนะครับ Energy Regeneration นะครับ ก็คือ Energy Regen เนี่ยควรที่จะมีไหมคำตอบของนัทนะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นตัวที่ใช้ ulti บ่อยๆ ก็คือใช้ Resonant Liberation นะครับ ก็ควรที่จะมีไว้สักประมาณ 20%นั่นเองนะครับอ่ะควรที่จะมีไว้ในที่คอร์สที่ 3 นะครับอ่ะอันสุดท้ายนะครับ1ดาวนะครับ1ดาวเราควรที่จะเป็นอะไรนะ1ดาวควรที่จะเป็น Attack เลยนั่นเองครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆได้ crit rate 1ดาวก็ไม่มีปัญหานะครับสามารถที่จะเอา crit rate ตรงนี้ได้ Attack 1%ตรงนี้ได้ครับ อันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับภาพรวมคร่าวๆที่เราควรจะ target farm ไว้ว่า <coughs> มันจะหา Echo Stat ไหนกับส่วนไหนนั่นเองครับ หลักๆมันก็จะเป็น 4 3 3 1 1 เพื่อให้เซตของเพื่อนๆติดเซต5 ชิ้นนั่นเอง 4 3 3 1 1 นั่นเองนะฮะ เพราะว่าเซตในเกมนี้ถือว่ามีผล ค่อนข้างมากเลยนะครับ ในการที่จะโจมตีธาตุต่างๆ นั่นเองนะ แต่บางคนก็อาจจะเล่นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ 2 2 2 1 ใช่ไหมอ่ะ ถ้า 2 2 1 บางทีอ่ะมันจะติดแค่ stat นี้ แต่ถ้าสมมุติ stat item ไอ้4 4 3 1 เออแบบ stat อันเนี้ยมันดีเกินมันจะทำให้เหมือนกับเรา crit rate พุ่งไปได้แบบ 70 80 หรือว่า crit damage สูงขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นเกี่ยวกับ stat คร่าวๆที่เราควรจะมองหาใน Echo ก่อนที่เราจะ tuning นั่นเองนะครับ อย่างเช่น tuning เนี่ยในมุมมองนั้นอ่ะเอาอันนี้นัดเสริมให้นะ tuning ในมุมมองนะช่วงแรกๆอ่ะถามว่าจำเป็นไหมไม่ได้จำเป็นเยอะขนาดนั้นนะครับ ถ้าสายไม่ตรงนะ เราสามารถที่จะกด ใช้ไปได้ก่อนอย่างเช่นอันเนี้ยนัดอะติด defense มานัดไม่ค่อยซีเรียสนะครับนัดกดไปนัดยังไงนัดจะ tuning แล้วเพราะตัวเนี้ยมันฟาร์มแอบฟาร์มยากเหมือนกันเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวนัดติด attack เนี้ยก็ถือว่าโอเคละไม่ได้แย่มากนะครับแค่ติดแบบ defense stat อันเดียวนะครับสามารถที่จะใช้งานได้เพราะว่าถ้าเรารอให้เหมือนกับ tuning stat ไอ้1 2 3 4 5 6 อันเนี้ย 5 อันเนี้ย ติดตรงอ่ะโอ้โหเหนื่อยตายเลยครับอ่ะโอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็นทิป trick เล็กๆน้อยๆนะ